อยากกินยาดักไหมฮะ มัมมัมเหรอ
อ้าวดูท่าอ้าวทีนี้
อืม มีแบบสุกแบบกึ่งสุกแล้วก็แบบ <laughs> ไม่สุกเลย ดีมาก
เอาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ว้าว ไส้กรอกสองค่ะแล้วก็เบคอนหนึ่งค่ะ
ได้กรอบด้วยไหมครับ เบคอนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อแถม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อืมต้มข่าไก่ โหน่ากินมาก นี่หมูผัดขิง ข้าวผัดไข่ ข้าวสวย ตัวนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นแนวโยเกิร์ต fruit salad กินเบรคฟาสต์เสร็จแล้วกำลัง พาหยางหยางมาเล่นน้ำนะคะ ออกมาตรงสวน นี่ ปลา ปลาสีสวยมากเลย อันนี้สระอีกสระหนึ่งอุ้ย บี เราไปเปลี่ยนชุดมาเหอะ <laughs> เอามาถ่าย สวย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นไปนั่งก่อนเลย
มันใหญ่ มากเลยเนอะ เจ้ายังไม่เคยเล่นสระบนเลย เคยแต่แบบข้างล่างตรงนั้น เธอจะพลาดเหรอ ฮะ
ถามว่าจะลงใช่ไหม หวังจะไป
อู้
เก่งเก่ง
ยืนนะลูกยืนยืน ยืนเกาะไว้ เกาะไว้เกาะไว้
เออ
อ้ยโย
เอ้าเต็มที่
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ป้าคอยประคองป้าคอยประคอง
ยังยืนไม่ค่อยถนัดค่ะ
เดินเดินเดิน เดินเดิน
เอาตารูปหน้าเอามือรูปหน้าเมื่อวานอีสอนทำไง
ปลาคงไม่ยอมขึ้นแน่
ไม่ได้ใส่ชุดอะลูก
มาไหม โอ้ยมาไหม
ว่ายไปงด
เอามือรูปหน้าเอามือรูปหน้าเมื่อวานอีสอน
เก่ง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 
อุ๊ย เสียงอะไรมา
เสียงอะไรลูก
มา
ชี้ชี้ชี้ตาชี้
ไหน นู่นนะ นู่นนะ
อุ้ยอุ้ยดูปากดูปากอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาบายบาย เห็นแล้วเหรอ อู้
เห็นเขามองเห็น
อู้
โอ้โอ้จะดูจะดูจะดูไปแล้ว บายจ๋าบ๊ายบาย โอ้
มันแดดมากเลยลืมตาไม่ขึ้นเลย
ชอบใจแล้วชอบใจแล้ว
โอ้โห
ไอ้หัว
ไฟฟ้าต้องลงกับเขา
ตาลงตามาลงด้วย
โอ้โห
นั่งก่อนนะตาขึ้นก่อน
ทักทายเขาอีก
สนุกอยู่คนเดียวเลย มาค่ะ
นั่งลง ห้อยขา
โอ้เก่งๆอ่ะ
มันแรงไหมเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องเล่นอยู่แล้ว ซื้อของแขนไม่ได้แล้ว
นี่ดอกไม้มาเออ
โอ้นี่บ้านชาบู ห่วงของเล่น
เอ้ย เห็นไหมแป๊บเดียวเอง
ไปแล้ว ไปบ้าไป หาเปล่า
<laughs> กลับมามุมเดิมฮะ
ชวนตาด้วยดิ ชวนตาหน่อย
รู้จักเวลารู้จักขึ้น
ขยงขยงขยงเอาชวนตาดิ ชวนตา
อ๋อ
อย่าแยงโอ้ยอย่าแยงโอ้ยอย่าแยง
น้ำไหลน้ำไหล น้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล
โอ้ยบัมบัมบัมเอาล้างมือ
จ้า
เป็นกฐินไปเลย
ขอชีจัน
เออเฮียนี่แบบโอ้โห ไปหาเก็บไปกระถินกัน
นี่ เยอะ
โอ้ยน้องสาวใจดีมาก
ใส่ถุงรวมกันก็ได้นะ
แวะซื้อทุกร้าน <laughs> เราเรือต้องชัด เดี๋ยวกลัวเขาจะน้อยใจโบกกันทุกร้าน
ร้านแรกๆนี่คงแบบสองแผง
แวะ สี่ร้านห้าร้านละ
ช่วยอุดหนุนทุกร้านค่ะ
ร้านเฮียร้านนู้น
เอาร้านนู้นด้วยให้หนูสองแผง ใส่ถุงรวมกันได้เลย
โอ้โห
ทุกร้านเลยค่ะทำไมไม่บอกเหมาทุกร้านค่ะ
ขนาดนั้น
ร้านละร้อยละร้อยค่ะ
อย่างนี้เขาก็ดี
เจมส์ค่ะ
เออ
บอกให้จอด
หนูยังงง
ก็เมื่อกี้ร้าน
จอดทุกร้าน
ผู้หญิงที่สองอ่ะ
เยอะเลยเนี่ยลูก
โอ้ธงใหญ่มาก
มาโอ้โหอาฮะโอ้โหอาฮะมั่งเนี่ย
เดี๋ยวได้ลงนะ
เด็กน้อยเพิ่งตื่น น่ารักจังเลยอ่ะ เอาข้าวมาให้น้องหมา ฝรั่งเอาข้าวมาให้น้องหมากิน <laughs> ตอนนี้อยู่ในวัดญาณ มีเครื่องเล่นด้วย เงียบเหงามาก
โอ้ยเจ็บน้อย
โอ้
โอ้
โห โอ
โห้ โอ้
น้ำพุใช่ไหมครับ
โห
ดูนะดูนะดูนะ ดูก่อนทดสอบก่อนหนึ่งแผ่น
โอ้โห โอ้
ปลากินขนมปังดีมากเลยนะ <laughs> ขนมปังนั้น
อย่าเอาเข้าปากนะลูก
ขนมปังนี้ดี
ยังให้ปลายังให้
นี่มีนี่นี่ให้กระตานี่นี่ลูกนี่ลูก นี่โยน ปุ๊บ โอ้โห นั่นปลา ไม่ใช่ปลาสวาย
ปลาดุกเหรอคะ
ปลาดุก
โอ้ โหชิ้นใหญ่ๆเลย
ยายไปละ
โอ้
มีใครแอบมาตกปลาดุกไปย่างกินไหมเนี่ย
โห ใครๆก็มองก็เห็นดิ
ยังยายเลยนะยังละ
มาแข่งกัน ไปทางรถหนึ่งสองสาม
โอ้
ย้อน มามา มาป้ามามา มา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 
หายวับไปกับตา
มามา
เตรียมหนึ่งก้อนเลย
ปลาใหญ่อยู่ลึกครับ อยู่นู่นปลาสวายปลาบึกอ่ะ
โอ้
อ๋อเหรอ
ต้องเฟี้ยงไกลๆอีกครับ
อยู่ตรง โอ้โห
มันเข้ามาไม่ได้มันกลัวปลาดุก
อ๋อนึกว่ามีแต่ปลาดุก
น่าสงสาร
ปลาสวายอ่ะปลา
เอาไปไหนเอาดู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 เอา ดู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 มีอะไรบ้างไหนยังเยียบ
หยิบไหมตา
ไหนชี้ชี้ชี้
ดึงมาเลย
แวะเจปาร์คนะคะ ใกล้บ้าน ไปกับหมู่บ้านเราเลย
เปลี่ยนที่บ้าน โอ้ยรักเนาะ รักอยู่คนเดียว อ๋อเขาทำที่จอดรถไงเจ๊มันเลยไม่มีที่จอด
แล้วมากินสึนามิกัน จองคิวไว้นะตอน6 โมงขนาดตอนเที่ยง มาน้องชายมา คิวยาวแบบ5-6 ชั่วโมง ก็เลยโอเครอกินตอนเย็นก็ได้
แต่แซ่
โอ้ยยาวมาก เดี๋ยวน้องชายมาอีก2 คน
บายใครครับ
ไข่มีไข่กุ้งกับไข่นี่ของยางยางนะเดี๋ยวยายหาให้นะ ไหนว่าของยางยางล่ะยายไม่เห็นนะ ยายดูให้นะ ของยางยาง
นี่
ถึงแล้วค่ะยางยางเห็นแล้วยางยางชี้เลยนะ
ช้าๆให้เขาจิ้มหน่อยแล้วให้เขา
เรายังไม่เจอ ยางยางบอกชี้เลยนะอันไหนของยางยางนะ อันไหนโอ้ยอยากอันเนี้ยโอ้เอาบอกตัวใหญ่นี่ค่ะ โอ้เดี๋ยวพี่เขายังไม่มา
เย็นต้องมา
นี่ไงนี่ไงของยางยาง นี่ของยางยางต้องอันนี้นะอี ยางยางต้องนี้นะมีไข่เยอะๆนะ
อ๋อโอเคโอเค
มีไหมเนี่ย เนี่ยของยางยางนะมีไข่เยอะๆนะ ของยางยางนะ มีไข่เยอะๆเลย
กูมาแล้ว ว้าว ว้าวแล้วก็มีการสั่งในนี้นะจ๊ะ
กินก่อนเลยเหรอ
เราคือ3 เครื่อง 4 เครื่อง
ได้ก่อนเลยอ่ะ อย่าง
อย่างเยอะ
เจ๊เท่าไหร่ไม่รู้
ดูท่านั่งลูกสิลูกเอ้ย ว้าว
อันนี้อะไรอ่ะกิมจิเหรอ
กิมจิ มัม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 
ตอนแรกปลานึกว่ามาเป็นตัว นี่ปลาแซลมอน
มาเรื่อยๆค่ะ รู้สึกประมาณสัก52 รายการได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไอ้นี่ มากินด้วยกัน
ไม่รู้วะ น่ากินมาก
อะไรแซลมอนซีอิ๊ว
ไม่ต้องเผื่อ
เอาไม่กินหรอ
ไม่ต้องเผื่อ กินอิ่มแล้วครับ จุกมากเลยครับ กลับมาบ้านแล้ว
นี่อย่างยังมาใส่นี่ยังมาใส่
อย่างเลย
ยังมาใส่นี่
ปลาปลา
มันไม่อ้าปากไงให้ยายออกไงล่ะลูก
จบทริป2 วัน 1 คืนพัทยาแล้วค่ะ บ๊ายบาย